ปวดหัวชะมัด ที่นี่ที่ไหนละเนี่ย
อ้าวไงพี่ชาย ไม่ได้คุยกันแบบนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
หุบปากไปนะไอ้ปรสิต แล้วก็เลิกใช้เสียงฉันสักที มันน่าขนลุก
ถ้าผมไม่ใช้เสียงพี่ชายแล้วผมจะใช้เสียงใครล่ะ ผมไม่ได้มีตัวตนสักหน่อย
ก็เรื่องของปรสิตอย่างแกสิฟะ แล้วเรียกฉันมาที่นี่มีธุระอะไร
เอ๊ะ รีบเข้าเรื่องจังเลย ผมยังอยากจะคุยเล่นอยู่เลยเนี่ย
รีบๆพูดมาได้แล้ว
งั้นเรามาทำสัญญากันดีกว่า
แล้วฉันจะได้อะไร
พี่ชายได้พลังส่วนผมได้
เอ๊ะ น่าสนใจดีนี่ ได้ ฉันตกลง